แทนสลัดผักจากกาดฝายหินนั่นเอง ไปเร็ว วันนี้ยากไหมคะแลบ
ชิวครับ
อุ้ยอุ้ย ผ่านแล้ว มาเลย ไปให้อาหารหมากัน บ้า บ้าวอย่าหนีพี่ใหม่
มาเล่าหยกๆ <laughs> อันยอง มาเล่าหยกกับพีนี้นะคะหยกกับพาทุกคนนะคะ ไปติดตามชีวิต 1 วันของนักศึกษาสัตวแพทย์มช.ปี 1 ค่ะ ว่าวันนี้เนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง ไปเรียนที่ไหนกันบ้าง แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ด้วยความที่วันนี้เราเรียนกัน2ภาคก็คือภาคเช้ากับภาคบ่าย และภาคเช้าเนี่ยเริ่มเรียน 10 โมงค่ะดังนั้นว่าเราจะมีเวลาตั้งแต่เช้าจนถึง 10 โมงที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเนี่ยหยกก็จะไปออกกำลังกายก่อนหยกก็จะพาทุกคนไปออกกำลังกายกันพร้อมหรือยังต้องพร้อมแล้วแหละไป
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสนามกีฬากลางกันแล้วค่ะ เวลาประมาณ 6:40 ดังนั้นนะคะหยกพาทุกคนค่ะไปวิ่งกันครึ่งชั่วโมงค่ะไป ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายยามเช้านะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็เตรียมตัวไปเรียนกันค่ะ ไปเลย ก็หลังจากที่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็จะการกินข้าวเช้า ซึ่งข้าวเช้าวันนี้ก็คือแทนสลัดผักจากกาดฝายหินนั่นเองนะคะ ซึ่งน้ำสลัดยังเป็นน้ำของถุงก่อนอยู่เพราะว่าหยกกินไม่หมด เพราะว่าถุงใหม่ก็เก็บต่อไปเอาไว้ผสมกับทูน่ากินกับขนมปังโฮลวีตก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ก็มากินข้าวเช้ากัน นี่มาแล้วน่ากินมาก ฉันมาเกสมิดาจะกินแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แถวสวนดอกแล้วค่ะ แต่ว่าหยกเนี่ยจะมาจอดรถกันที่แมคโดนัลด์ก่อนเพราะว่าจะมาหาเพื่อนค่ะ แล้วเราค่อยเดินสกายวอล์กไปเรียนกันที่ตึกที่คณะแพทย์เนาะ และนี่นะคะก็คือสกายวอล์กที่เราจะเดินจากแมคโดนัลด์เมื่อกี้เดินไปเรียนกันที่เราเรียนที่คณะแพทย์กันนะคะ ไปกันเลย ไป ไปเร็ว ในวิชาแรกที่เราเรียนวันนี้นะคะ ก็คือวิชาไบโอเคม ซึ่งวันนี้เราใส่เสื้อกาวน์กันด้วย แล้วก็จะมีชื่อปัก
ว้าว แต่มันยังไม่ได้แกะ
เป็นไงบ้างโอเว่น เฮ้ยทำสวยแล้ว เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ตอนนี้คือทุกคนกำลังวุ่นกับการทำแลบ เหงื่อออกเลยอะ วันนี้ยากไหมคะแลบ
ชิวครับ
อุ๊ย อุ๊ย ชิลก่อนบอกเขาไปชิลไหม
เหี้ย เอาตายอะครับเอาตายมปลาย
<laughs> แรงมาก
อ๋อมปลายแหละ
มอไปได้ยินเขาว่าตายนะ
ใช่ไหม เนี่ย กดตรงนี้แล้วก็ตอนปล่อยอ่ะถ้ามันไม่หมดก็ต้องกดอีกรอบนึง
อ๋อ
แล้วตอนมันสุดจังหวะแรกแล้วอ่ะอย่าดึงออกไม่งั้นอากาศมันเข้าปุ๊บมันก็จะไม่ลงละ
เหยียบอีกแล้ว
โอเค
ผ่านแล้ว ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ วันนี้ชอบแลบไหนมากที่สุด เอามาแลบหนึ่ง
อ่า Micropipette
micropipette คือตัวนี้ ทำไมถึงชอบอันเนี้ย
ไม่เคยใช้อันนี้
ไม่เคยใช้ micropipette เป็นความคิดที่ดี
อะไร
อันนี้เป็นผู้โชคดีที่ถูกสัมภาษณ์ ชอบแลบไหนมากที่สุดคะ
ชอบ นี่อะ แบบ
อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เซอ
เซอร์โลปิเป็ดไม่รู้สักอย่าง
โร <laughs> ทำไมถึงชอบแลบนี้
ง่ายสุดแล้ว
ง่ายสุดหรอ ถามจริงง่ายสุดหรอ
มาทำตอนมปลาย
อ๋อ เหมือนทำตอนม.ปลาย คนเขาเก่งอะเนาะ พลาดนะคะว่าวันนี้ชอบแลบไหนมากที่สุด ชอบแลบไหนแลบไหน
พาราฟิน ชอบ mix ค่ะ
อ๋อ mixing อะนะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าง่าย
ครูใจดี
เธอเอาอะไรผสมกัน
ฉันเอา วอเทคอะ
ไม่แบบว่าสารผสม
อ๋อไม่ใช่
อ๋อชอบ
อันนั้นมัน overlay
mixing เออ อ่ะ ของคุณวาชอบอะไรนะ
ชอบพาราฟิน
ทำไมชอบพาราฟิน
ที่พันมันง่ายไง
จริงเหรอ
เขาอยากได้พาราตอนนี้
อุ้ย ก็หลังจากที่เราทำแลบกันเสร็จแล้วนะคะ ที่คณะแพทย์เราก็จะไปต่อกันที่แม่เหียไปเรียนที่คณะกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่คณะแม่เหียแล้วจ้า เวลากินข้าว อาม <laughs> อร่อยไหม เราจะมีเวลากินข้าวแค่ แล้วก็เดินทางแค่1ชั่วโมงจากสวนดอกไม้แม่เหียก็ค่อนข้างจะเวลาน้อยมากในการพัก ต่อไปก็จะเรียนต่อ
หมดแล้ว
แกล้งน้องอ่ะ ชาเย็นมานี่เราชาเย็น ชาเย็น ชาเย็นจ๋า
ทำไมชื่อชาเย็น
เพราะว่าน้องสีเหมือนชาเย็น
กินได้กัน
เอากินสิ อันนี้ก็คือห้องที่เราจะเรียนกันภาคบ่าย โอ้ย แม่แม่แม่
สาม
คาบนี้คือคาบไบโอไซ จำเยอะมาก
ข้อที่สามนะคะ
ลุ้นมากลุ้นไม่ไหว
ถามว่า stage ไหนของ cell cycle คะที่ prolong ก็คือยาวนาน
ใช่ป่ะวะ คืออะไร มันคือ อันนี้คือห้องสมุดในคณะนะคะ เสียงหัวใจเต้นของฉันมันบอกว่ามีใจที่ได้เจอเธอ เล่นเป็นเด็ก วันนี้นะคะหยกกับใหม่นะคะ ก็มีเวรประจำวันในการให้อาหารหมาในคณะนะคะแล้วก็ต้องมาเตรียมอาหารแล้วก็ตามหาน้องหมาให้เนาะแต่ตอนนี้เราเจอหมา2ตัวแล้วที่จริงเราต้องให้3ตัวเนาะหลักๆ แล้วก็ถ้าเจอตัวอื่นก็ให้ได้ แต่นี้ก็จะเป็น3ตัวหลักๆแต่เราเจอ2ตัวแล้วค่ะไปให้อาหารหมากัน <laughs> นี่คือดำๆตัวนี้คือบ๊อบบี้ บ๊อบบี้จ๋างิ้ว โอเคและนี่ก็คือ แม่ครัวประกอบอาหารให้หมาวันนี้ เชิญเลยค่ะ
ไม่ใช่
ลูก กินได้เอ่ย เลิศมาก เสร็จไปแล้ว1ตัวเหลืออีก2ตัว บ๊อบบี้อันนี้เอาบอมดำอันนี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้กินไหม บ๊อบบี้กินแล้วนี่ น้อง เราต้องป้อนไม่งั้นน้องไม่กิน งำงำงำ อร่อยไหม อร่อยไหม และนี่คือตัวที่3 <laughs> บ้า บ้า บ้าอย่าหนีพี่ใหม่ กินข้าวหน่อยนะมา กินหน่อยนะนี่ก็ อย่าเพิ่งเกา ใจเย็น ใหม่เหนื่อยไหม
หาถุงไหมอะ
ก็คือเหงื่อในการวิ่งตามหาหมา ยิ่งกว่าวิ่ง
เอาไงดีอะ
4 คูณ 100สิ
มึงไปทิ้งเหอะจบจบ
จริงเหรอ
ก็หมาไม่ยอมกินอ่ะ เราตามมาครึ่งชั่วโมงแล้วเว้ย
ก็หลังจากที่เราให้อาหารหมาเสร็จไปแล้วนะคะ เราก็ออกจากคณะแล้วก็มาทานข้าวเย็นแถวหลังมอค่ะ ซึ่งข้าวเย็นที่เรามาทานวันนี้ก็คือชาบูยิ่งเจริญนั่นเอง อยู่ในซอยวัดอุโมงค์อยู่หน้าวัดอุโมงค์เลยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาทานก็ลองมาทานกันได้นะคะ ทานข้าวเย็นกันไป ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปตามติดชีวิต 1 วันของนักศึกษาสัตวแพทย์ปี 1 นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสนใจโอ ซึ่งเรามีระยะเวลาในการเดินทาง 1 ชั่วโมง ซึ่ง 1 ชั่วโมงนี้รวมกับการเดินทางแล้วก็การกินข้าวเที่ยงค่ะ ดังนั้นหยกก็จะอุ่นน้องซาลาเปาแล้วน้องขนมจีบไปกินตอนเที่ยงนะคะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ <laughs> ไปกินกันตอนเที่ยงค่ะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปเรียนที่สวนดอกแล้วไปกันดีกว่าไปเดี๋ยวไม่ทันไป